โอ้ข้าวโพดสวนครับ สวนตรงไหนตรงนี้เปล่า
นี่แหละเอาอันนี้ละอันเล็กๆอันนี้
เจอตรงนี้
อันนี้เท่าไหร่นะ
สิบ
ฮะ
สี่สิบบาท
สี่สิบ
ถุงละสี่สิบครับ
เนี่ย พอแล้วเนาะ
สี่สิบบาทอ๋อ
ได้เงินกันใช่ไหม
เฮ้ยถุงใหญ่นะสี่สิบบาท
อันนี้ก็สี่สิบ
เป็นข้าวโพดเขาเรียกซุปเปอร์ป่ะครับ
ยาวไปบ้าง
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานนะนี่ก็ปลูกเองนะฮะตรง
จังหวัด
ข้างวัดนี่นะข้างวัดอ่าน้ำพุนี่ครับอ๋อ นี่ครับ แบบแกะแล้วนะ แกะมาให้เสร็จสับเลยนะครับเอาถึงก็เอาไปต้มได้เลยนะ น่าจะขายหมดนะฮะเดี๋ยวไปแถวบางเบิด ถุงละสี่บาทครัวหนึ่งก็น่าจะ พอนะครับเพราะถุงมันใหญ่นะฮะ มีเป็นเข่งเลยเนาะปลูกเยอะไหมครับ
เยอะนะแต่น้ำน้ำท่วม
อ๋อปลูกเยอะแต่น้ำท่วมเนาะ ก็เลยได้มาแค่นี้ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับข้าวโพดหวานบางเบิดครับ